สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซามีน่าเมาแซบแซบแฉแหลกหนึ่งในผู้ประกวด MUT สองพันยี่สิบ เล่นของลูบแขนใครคนนั้นร่วงกลายเป็นประเด็นฮอตสะเทือนวงการขาอ่อนเพราะแม้ว่าการประกวดจะสิ้นสุดลงไปแล้วซึ่งผู้ชนะในการประกวดปีนี้และจะได้ไปประกวดในเวทีขาอ่อนระดับโลกได้แก่อแมนดาชาลิสาออฟดัมสาวภูเก็ตลูกครึ่งไทยแคนาดาที่เพิ่งคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ไปครองได้สดๆร้อนๆแต่เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างหนักเมื่อซามีน่าสิริลักษณ์ ทรงศรีหนึ่งในผู้ประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ได้ออกมาเมาส์แซ่บๆในรายการเรื่องราวร้องตุ๊สซึ่งใน อี พี ที่ สิบสี่ นี้ทางรายการได้เชิญกูรูนางงามชื่อดังอย่างแอนนาและพีจีมาร่วมพูดคุยเมาส์แซ่บๆเรื่องของนางงามโดยซามีน่า ได้เล่าถึงการเก็บตัวด้วยซึ่งตอนแรกเธอได้เล่าว่าตอนอยู่ในกองเธอค่อนข้างไม่สบายบ่อยเพราะพักผ่อนน้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอก็แอบไม่แน่ใจว่าหรือเพราะจะมีคนเล่นของเล่นคุณไสยในกองประกวดซามีน่าได้พูดถึงผู้เข้าประกวดรายหนึ่งที่เป็นนางลูบเล่นของไสยศาสตร์มีเงาติดตามตัวและเคยกอดกับเพื่อนนางงามแล้วเพื่อนได้กลิ่นเหม็นเน่าซึ่งฉายานางลูบคือว่าถ้าลูบของใส่ใครคนนั้นจะร่วงซึ่งมี สองถึงสาม รายที่โดนลูบแขนแล้วร่วงตกรอบเป็นลมหน้ามืดและอาเจียนนอกจากนี้ซามีน่ายังบอกอีกว่าทุกครั้งที่โดนเพื่อนนางงามรายนี้จับตัวจะรู้สึกตัวสั่นเหมือนเป็นไข้นอกจากนี้แล้วก่อนจะขึ้นเวทีก็ได้แอบยืนท่องคาถาพึมพำอยู่คนเดียวจนเพื่อนคนอื่นๆมองกันด้วยความสงสัยทั้งนี้ซามีน่ากล่าวว่านางงามคนดังกล่าวไม่ได้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายและไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นใครงานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนนางงามและสายเผือกหูผึ่งไปตามๆกันต่างสงสัยว่านางลูกคนนี้คือใครกันแน่ซึ่งอย่างไรก็ตามเธอยังย้ำว่ามันก็แล้วแต่วิจารณญาณแต่โดยส่วนตัวของเธอจะไม่ปากดีกับเรื่องแบบนี้อีกแล้วเพราะเธอเคยโพรงออกไปว่าเจอกันหน่อยทำให้เธอโดนดีในที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณค่ะ